เมนูจุจุเมนูอย่าปาก มันใส่ผัก ที่ไฟจักหน่อยดู มาเด้อมาเด้อพี่น้องมา สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลทุกๆมือพี่น้องครับ มื้อนี้เมนูอย่าปากมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับเอาว่า3อย่างนะครับเอา30กีบแล้วก็ตับแล้วก็เนื้อสะโพกแน่เนาะพี่น้อง มากับแจ่วแขนๆคือเก่านี่ <laughs> วงรอบเมนูอย่าปากพี่น้องขอมาหลังไมค์ก็ขอ ส่งสิขอดูพี่น้องนะครับมันเป็นวงรอบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผักหลายอย่างพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะสะเดาแน่หอมแน่ นะครับพริกลูกโดดแน่นะครับใบผัก อีเลิศแน่นะครับเนาะมามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวาง ลมเย็นๆช่วงแรงๆจักหน่อยหนึ่ง เมนูจุที่พี่น้อง <laughs> เมนูจุจุเมนูอย่าปาก มันใส่ผัก ที่ไฟจักหน่อยดู มาเด้อมาเด้อพี่น้องมา เอายอดสะเดามา ดื่มเข้าไปนำเนาะ แต่ห้าบกขม <laughs> ประมาณเหมือนห้าบกขม <laughs> มีผัก เพิ่มผักใบมน สะระแหน่ นี่เอาสะระแหน่บ้าง แบบแผ่นก็มีด้วยครับพี่น้องแบบเตาก็มี สองอาการสองลักษณะ แจ่วจากกวางเนี่ย ต้องปรุงเอาอกเอาใจผู้กินเนี่ยเนาะพี่น้องสิขมคักขนาดพี่น้อง ใส่ผักชีสักหน่อยนึง กันให้ม่วนใส่กัน บ้า ช่วงจากกวางสิมาดูหม่องนี้เพราะว่ามันเงียบพี่น้อง มันมีตั้งแต่เสียงนกเนาะ เสียงนก เสียงไก่ เงียบครับ แต่ว่าต้อง เดินทางออกมาแน่เนาะพี่น้อง สักระยะหนึ่ง <laughs> ยังบ่ฮอดหม่องสำคัญพี่น้อง ตับพี่น้อง น้อง เรื่อง ตัวเดียว ไปใส่มาใส่พี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นแบบเต๋า เตรียมไว้พอสด โดยเฉพาะพี่น้อง กรุบกรุบหนุบหนุบหนุบเนืบครับ มา สดตับดู จังว่าแหละพี่น้อง ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก ผู้บ่มักก็สิกินยากแน่เนาะพี่น้อง จากกวางก็อ่านคอมเมนต์พี่น้อง ผู้อยากลองเบิ่งเนาะ มันขึ้นอยู่กับคนเด้อครับพี่น้อง ประมาณว่ามันต้องมี <laughs> การกินที่มีระยะเวลาระดับหนึ่งแล้วครับ จักหน่อย จักคำเนาะพี่น้อง เอา แขนลงแขนลงกับแจ่วก็ได้ เอาพี่น้องครับ เมนูซอยจุเนาะ จุเนื้อสะโพก 30 กีบ แล้วก็ตับนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้กับแจ่วของจ่ากวางเฮ็ดเองนะครับ ที่ถืกใจจ่ากวางตลอดแหละครับ เพราะว่าแจ่วทุกเทื่อเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง เป็นผู้เฮ็ดเองนะครับ เป็นวงรอบที่วนมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศมันฮ้อนฮ้อนพี่น้องครับ ฮ้อนแฮงครับเนาะพี่น้องที่ออกเฮ็ดการเฮ็ดงานในพื้นที่โล่งแจ้งเนาะ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ให้ระวังโรคลมร้อนนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามันมาแบบเฮาบ่ฮู้สึกตัวหรอกครับ ความร้อนบ่ระบายออกจากร่างกายเฮาแล้ว มันสิเกิดอาการลมชักพี่น้อง มันสิชัก เนาะเลือดเหงื่อบ่ขับออกนะครับที่เฮ็ดให้หัวใจเฮาหยุดเต้นพี่น้อง เนาะประมาณนั้นพี่น้องกะ ฝากความห่วงใยไปหาพี่น้องทุกทุกท่านเด้อครับเด้อแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปของจากวงทุกๆมื้อและกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องครับขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านนะครับพ้อกันใหม่กับจากวงทุกๆคลิปทุกๆมื้อ <laughs> มันคือบ่ไปใส่พี่น้อง นะครับ กับจากวงทุกๆมื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ